วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานมอบหมายให้กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเข้าติดตามประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยมีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมตรวจประเมินสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์นครสวรรค์จำกัด จังหวัดนครสวรรค์จากการเข้าร่วมการติดตามประเมินผลสหกรณ์ออมทรัพย์เจ้าหน้าที่สหกรณ์นครสวรรค์จำกัดได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำปี 2568 พบว่าสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กู้เงินจากสหกรณ์นำเงินที่ได้ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์คือเพื่อให้สินเชื่อแก่สมาชิกของสหกรณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านการเงินของสมาชิกเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการพัฒนารายได้แก่สมาชิกเพื่อปลดเปลื้องหนี้สินของสมาชิกและเพื่อให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวนเงิน 135,000 บาท สมาชิกที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน 9 คนและมีแผนรอจ่ายเงินกู้ให้กับสมาชิกเป็นจำนวน 1,905,000 บาทภายในเดือนธันวาคม
ก็ประโยชน์ในการใช้เงินกู้ของสหกรณ์นะครับ เอาไปใช้จ่ายใน ครัวเรือนแล้วก็ มันก็มี เกี่ยวกับนี่แหละใช้แหล่งเงินทุนที่ ถูก นะครับ เพื่อไปใช้จ่ายเนี่ย ก็เป็นผลดีของสหกรณ์นะที่ได้ สหกรณ์ได้กู้เงินจาก กรม แรงงานมา ให้สมาชิกกู้เนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่ถูกนะครับ มันก็เป็นผลดีกับสมาชิกนะครับ
คือสมาชิกก็ได้กู้เงินเพื่อแบ่ง เบาภาระของครัวเรือน ค่ะ เลยก็ได้เงินกู้นี้ไปก็ ดีมากเลยค่ะ
คืออยากให้ทางหน่วยงานนะคะเร่งประสานงานแล้วก็ให้เงินกองทุนเข้ามาระบบของสหกรณ์ออมทรัพย์โดยเร็วเพราะว่าบางสหกรณ์เนี้ยเขาอาจจะไม่มี กู้ต้นสังกัดค่ะเขาก็ต้องมาใช้ บริการที่นี่เป็นหลัก หรืออาจจะเอาเงินจากที่เนี่ยเป็นหลักไปเทที่กองทุนเพื่อที่จะ ไปเทที่สหกรณ์ต้นสังกัดเพื่อที่จะมากู้ที่นี่ที่เดียวแล้วก็ผ่อนระยะยาวแล้วก็ไม่ คือไม่ขัดสนมากมายค่ะ